บรรยากาศเช้านี้ที่หมู่บ้านโอ เราพากันออกมาเดิน วันนี้เน้นเดิน เน้นเดินบนถนนที่ไม่ได้มีขี้โคลนมาก ออกมาจากหมู่บ้านก็จะผ่าน Village Shop เนาะ แล้วก็ผ่าน อู่ประจำหมู่บ้าน วันนี้มีรถ buggy ด้วย วันนี้เราจะเดิน ถนนเส้นนี้ ขนาดเดินบนถนนก็ยัง ขี้เต็มเลย <laughs> ขี้แกะเต็มเลย ฟาร์มเฮาส์นะคะเพื่อนๆ มีหมาด้วย <laughs> หมาโอว่าน่าจะเป็นพันธุ์ที่เขาเอาไว้เลี้ยงแกะ Border River Border Collie พูดผิด มันเห็นแกะ มันอยากออกมาไล่แกะ ตอนนี้เรากำลังหันหัวเดินกลับละ เพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกว่ามีโอกาสที่ฝนจะตก ฝนตกที่ เวลาร่างกายมันเปียกมัน ที่เนี่ยมันไม่ดีเลย มันทั้งเปียกทั้งหนาว มันจะทำให้การเดินของเรา เสียอรรถรส บรรยากาศหลังหมู่บ้านที่โออยู่นะคะ นี่แหละค่ะ อยู่แบบชนบทในอังกฤษ ก็จะมีแต่ทุ่งหญ้าแล้วก็มีแกะ <laughs> ได้ยินเสียงแกะร้อง และแกะที่นี่ก็จะเปลี่ยนทุ่ง กินหญ้าตรงนี้หมดก็จะเปลี่ยนไปกินทุ่งใหม่ หนาวหนาว เอ็ดดี้ไม่หนาวแล้วลูก นุ่น อุณหภูมิ 9 องศา
Sing a beer.
ตอนนี้เราอยู่เทส โก้นะ
Don't ask no questions, sing a beer. Don't ask no
นี่คนหางานให้โอทำ ชวนเพื่อนมากินอาหารที่บ้าน ก็เลยว่าจะพากันมาซื้อ
Uh-oh. Only 3 for £6.
สินค้าจากไทยไปให้เขาลองชิมก็คือ เบียร์ไทยนั่นเอง
Sing a beer.
วันนี้โอมาสแกน biometric นะคะทำวีซ่ารอบสุดท้ายแล้ว ที่นิวคาสเซิล ในเมืองเลย ตรงที่โอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบแลนด์มาร์คของนิวคาสเซิลเลย จะเป็นแบบวิวแบบว่าสะท้อนไปด้วยหลายๆ หลาย ๆ สะพานแล้วก็มีโดมอันนั้น สวยเนาะคือเวลาดูในข่าวหรือมีอะไรก็ตามหรือในหนัง ถ้ามีแลนด์มาร์คตรงนี้ปุ๊บ ดูรู้เลยว่าอยู่นิวคาสเซิล ตึงหลังจากไปยื่นวีซ่าทำ biometric เราก็มาต่ออาหารไทยกันในเมืองนิวคาสเซิล พรุ่งนี้ต้องตื่นมาจากยาสลบนะลูกนะ เข้าใจไหมครับ พรุ่งนี้เอ็ดดี้จะไปขูดหินปูน ฮะ ไปขูดหินปูน ต้องตื่นมานะลูกนะ อย่าเพิ่งกลับดาวแมวนะ เข้าใจไหมครับ กลับมาหามามีกับ daddy ก่อนนะครับ เอ็ดดี้นะครับ ขานี่ยันแม่ไว้เลยใช่ไหม ขายันหน้าไว้เลย ห้ามจูบใช่ไหม My baby. เหมือนเอ็ดดี้มันจะรู้ว่ามันต้องไปหาหมอขูดหินปูน เอ็ดดี้มันไปหลบ แล้วมันก็ส่งตัวแทนมาดึงดูดมาดึงความสนใจตัวนี้ <laughs> มาทำให้เรายากขึ้นในการเอาเอ็ดดี้เข้ากล่อง แล้วก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกจากกล่อง มาริโอ ไม่ใช่หนูนะที่จะไปหา vet น่ะ เป็นเอ็ดดี้ <laughs> เอ๊ะ หนูต้องออกมานะลูก วันนี้เอ็ดดี้จะไปขูดหินปูน ไม่ใช่คิวหนู เดี๋ยวคิวหนูก็ได้ไปแล้วเนี่ย ไปฉีดวัคซีน หมอนัด8:30เรามาถึง8:30พอดี <laughs> เพราะว่ามัวแต่เอามาริโอออกจากกรง
But oh, bless him, he's so handsome. Can I have yourself just to put down a contact?
รู้สึกสงสารเอ็ดดี้ ไม่อยากทำแบบนี้เลยคือ ให้น้องไปหาหมอแล้วก็ต้องวางยาสลบเนาะแต่กลัวเอ็ดดี้จะเสียฟันไง เพราะว่าหินปูนเริ่มพอกเยอะเลยตรงฟันข้างใน โอก็เลยต้องขูดหินปูนก่อนที่เอ็ดดี้จะมีอาการปวดฟัน แล้วก็ต้องถอนฟันนั้นในที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูหวังว่าหมอเอ็กซเรย์แล้วจะไม่เจออะไรที่มันแบบว่าหลบอยู่ใต้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเจออะไรที่ซีเรียสเขาก็จะโทรมาบอกแล้วก็เสียเงินเพิ่ม แต่หมอบอกแต่พยาบาลที่รับอ่ะบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเอ็ดดี้ยังเป็นแมวเด็กอยู่คืออายุ3ขวบแล้วก็สุขภาพดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร น่าจะไม่น่าเป็นห่วงอะไรเงี้ย คือโอเหมือนแบบว่าเคลียร์ตั้งต้นแล้วก็จะได้แบบว่าตั้งใจดูแลแล้วก็แปรงฟันให้เอ็ดดี้กับมาริโอทุกคืน มาริโอเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย ฟันยังขาวไม่มีหินปูน แต่ว่าเอ็ดดี้มี มีหินปูนพอกเยอะเลย คือพอทำเสร็จปุ๊บโอก็ต้องขยันแปรงฟันให้แมวทุกคืนก่อนนอน แล้วก็ในน้ำที่แมวดื่มก็ต้องใส่ไอ้ตัวลดคราบปลั๊กในฟัน <laughs> เลี้ยงแมวอ่ะ แมวเป็นสัตว์โดยธรรมชาติไม่เคยมีปัญหาเรื่องฟันเนาะสัตว์ป่าน่ะ แต่พอคนเอามาเลี้ยงทำไมมีปัญหาสุขภาพเยอะจังเนาะ เจอแมวใครก็ไม่รู้ เอ๊ะ เอ๊ะ หนูมา hang out เหรอ hang out ใน shopping mall เหรอเฮ้ยยังเป็นแมวเด็กอยู่เลย เนาะหนูยังเป็นแมวเด็กอยู่เลย โอ้ look at you คิตคิริคิริคิริสรุปหมอโทรมาเมื่อกี้ว่า ฟันเอ็ดดี้มีซี่หนึ่งที่มันเป็นรูต้องถอน โออุตส่าห์พยายามจะดูแลความสะอาด แล้วก็เอาไปขูดหินปูน เพราะว่ากลัวเอ็ดดี้จะเสียฟัน แล้วก็เสียฟันในที่สุด เฮ้ย คือต่อไปนี้คือต้องแปรงฟันเอ็ดดี้ทุกวัน แมวพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่มักจะเสียฟัน มักจะถูกถอนฟัน See?
I'll take a picture.
Eddie in the house. <laughs>
Spotted that one very quickly. So basically it's got a massive, it well had a massive hole right through the middle of it, which just means that the root and all the nerves are exposed, so it's very painful, especially if he drinks cold water.
So he's been in pain, do you think?
He could have been in a tiny bit of pain with it. Normally they just kind of crack on with it. They'll eat.
Hope they've kept your passport. So they didn't keep. No, I'm not so sure.
Wanna go back in now. มาริโอมันจำกลิ่นเอ็ดดี้ไม่ได้ มันจำกลิ่นเอ็ดดี้ไม่ได้ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ Happy boy. Happy boy. Oh, happy boy. Oh, happy to be home. มาริโอ ใครวะ ใครวะ ทำไมกลิ่นเปลี่ยนไปวะ เอ็ดดี้ Good boy. Happy boy. Happy boy. Very happy to be home.
เอ็ดดี้ เอ็ดดี้มันคิดถึงน้องมันอยากเล่นกับน้องไงน้องตบ หาแม่มา มาหาแม่แล้ว เล่นกับมามีก็ได้แล้วน้องตบอ่ะ โอ้ยเอ็ดดี้เสียใจ เอ็ดดี้ come on come see mommy เอ็ดดี้ มาริโอกำลังต้องทำความรู้จักกับเอ็ดดี้ใหม่ เพราะเอ็ดดี้ยังมีกลิ่นแปลกๆ ยังไม่ใช่กลิ่นเอ็ดดี้ คืนนี้คงใส่จะขู่กันทั้งคืนแน่ๆเลย It's Eddie. You remember Eddie? Hmm?
Stone.
กลายเป็นเพื่อนกันแล้ววันนี้นั่น นั่น <laughs> Remember each other now. เมื่อวานนี้นั่น เอ๊ะ You okay now Mario? เมื่อวานนี้มาริโอทั้งตบทั้งตบทั้งขู่
I never forgot.
Morning. Local shopping.
อาหารเช้าอันนี้เขาเรียกว่า Weetabix ฮิวกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆ
I used to have two or three for breakfast with lots of, lots of sugar.
Yeah. You add some honey in it or sugar?
And Well, I used to have it with lots of sugar, but it's up to you.
อันนี้โอกินกับนมข้าวโอ๊ต อร่อยดีนะ นี่นะคะ อาหารเช้าแบบสิ้นคิด <laughs> ก็คือนมข้าวโอ๊ต กับกล้วยแล้วก็วีทาบิก นี่หน้าตาโต๊ะที่โอจัดเตรียมเลี้ยงดินเนอร์เพื่อนนะคะ โอยังขาดผ้าปูโต๊ะอยู่ค่ะ ถ้วยจานช้อนส้อมอะไรพร้อมละ หรือผ้าปูโต๊ะนี่แหละ โอยังแบบหาซื้อที่แบบขนาดยังพอดีเป๊ะๆไม่ได้ พอได้ขนาดพอดี แต่คุณภาพของผ้ามันยังเป็นคุณภาพไม่ดี โอก็เลยยังต้องหาต่อไป ดีไม่ดีอาจจะได้ตอนกลับไปเมืองไทย
Pudding.
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ฮิวทำของหวานนะคะ เลี้ยง โอไม่ได้ถ่ายว่าโอทำอะไรเลี้ยงเพื่อนๆบ้างเนาะ โอลืม ต้องขอโทษด้วย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา หน้าที่ล้างจานเป็นหน้าที่สามี
What? What am I doing now?
Your job of this house, washing dish.
Goodness, I have a machine to do it for me.
Well, luckily I didn't see him in those terms, and I don't think I really connected with music because.
ไปช่วยสามีล้างจาน ถูกไล่ออกมา เธอทำกับข้าวแล้ว เธอทำอะไรทุกอย่างแล้ว หน้าที่ล้างจานหน้าที่ฉัน ไปนั่งเล่นมือถือไป หูเพิ่นไล่เรา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.